ถ้าย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อนกังวลว่าพอทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปคำว่าศิลปะพื้นถิ่นเนี่ยจะอยู่ได้ไหม
เฮียหน่อย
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 เฮียหน่อยเฮียหน่อย
ถ้าบอกว่าภาคอีสานวงการหมอลำน่ะไม่มีใครรู้จักเฮียหน่อยตอนนี้
เฮียหน่อยเข้ามา
วงการเปลี่ยนเลย
ขอบคุณที่พาหมอลำได้มีโอกาสออกสื่อมากยิ่งขึ้น
เรามีศิลปะที่มันสวยงามมากๆเราต้องช่วยกันนำพาสิ่งเหล่านี้ครับเข้าสู่สายตาชาวโลกให้ได้
ถ้าทำได้มันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อลูกหลาน
เฮียเขาวางเป็นร้อยล้านสำหรับการที่เขาจะทำให้หมอลำในเมืองไทยเนี่ยมันดังนักธุรกิจคนหนึ่งทำไมมันยอมจ่ายเงินเป็นร้อยล้านโดยที่ตัวเองไม่ได้อะไร
ผมมาใช้หัวใจอะพี่บอย
แล้วนี่คือไม่ใช่นักลงทุนหรอ
แต่พอไปอยู่วงหมอลำอะมันร้อยพ่อพันแม่
เออมันก็มีฉันต้องเด่นฉันต้องดีฉันต้องดัง
เราคิดว่ามีแต่ในละครแต่ชีวิตจริงอะมันอย่างนั้นเลยครับ คนอีสานให้เกียรติผมมากอะ
เธอพูดเป็นแบบหล่ออะเฮีย
มัน
เฮียดูหล่อ
มันไม่เคยมีเวทีที่เป็นหมอลำชัดแบบนี้มันได้เมล็ดพันธุ์ทางวัฒนธรรมจริงนะ
เป็นในทุนสองวงได้คืนบ้างยังคะ
ถ้าถามว่าสิ่งที่ทำให้ผมยังทำแล้วก็ยังอยากทำอยู่เนี่ย
คือ อยากให้หมอลำมันไม่ใช่แค่อีสานเท่านั้น
ถูกครับ
และ step ต่อไป
อีสาน to the world
สวัสดีค่ะทุกคนคนนี้ต้องถึงบอยช่วงนี้ฮอตนะคะอยากจะคุยกับใครก็ได้คุยแล้วคนนี้เนี่ยตามตัวอยากคุยมากเพราะอะไรมีเงิน เยอะมากเขาชื่อเฮียหน่อยอ่าเฮียหน่อยคือใครหลายคนอาจจะคุ้นหน้าไม่รู้จักชื่อรู้จักชื่อไม่รู้จักหน้าที่สุดของคนที่กำลังร้อนแรงแล้วก็อยู่ในกระแสของแวดวงหมอลำค่ะสวัสดีเฮียหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่บอยครับ
จริงไหมเขาบอกถือเงินอยู่
โอ้
ร้อยสองร้อยล้านจะทุ่มจะถล่มทุ่มทุนวงการหมอลำ
เอ่อทุ่มทุนกับหมอลำไหมคิดว่าอยากอยากจะเป็นคนสื่อสารมากกว่า
คืออะไรคำว่าสื่อสาร
สื่อสารคือพี่พี่บอยถ้าเกิดพี่บอยไม่เคยรู้จักหมอลำเลยพี่บอยตีความหมอลำว่าไง
หมอลำก็คือการแสดงก็รู้ก็คือรู้ว่าหมอลำก็คือการแสดงร้องเพลงของคนอีสาน
ถูกไหมอ่าแต่ว่าจริงๆลึกๆมันมีอีกหลายมิติมากเลยบางทีการสื่อสารหรือจากคนต่างภาคที่รู้จักหมอลำเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเองแต่ว่าอีกหลายส่วนมากที่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นว่ามันดียังไง
เดี๋ยวนี้บอยจะถามเฮียหน่อยเป็นแบบประเด็นประเด็นก่อนที่จะไปเรื่องลึกลงไปก่อนนั้นนะ เสียงอีสานกับเราคืออะไร
อ๋อเสียงอีสานเป็นรักแรก รักแรกที่ทำให้ผมรู้จักหมอลำ
แล้วก่อนคำว่ารักแรกคืออะไร
รู้จักหมอลำ คือคือก่อนหน้านี้ตอนช่วงโควิดนะครับผมอะไม่เคยรู้จักหมอลำเลยแล้วมันมีช่วงโควิดจริงๆผมอะทำธุรกิจอยู่ประตูน้ำ
อ่าอ่าก็เป็นเป็นธุรกิจใหญ่โตร่ำรวยอ่ะพูดตรงๆอ่ะมีเงินอ่ะ
อยู่ประตูน้ำอ้าว ครับตาย
แล้วอยู่ดีๆก็มาหลงเสน่ห์หมอลำ
ใช่ครับ
ช่วงโควิด
เออได้ไปรู้จักแม่นกน้อยเสียงอีสานที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมนต์เสน่ห์ของหมอลำมัน มันมันมันดีมาก
อืมแล้วก็เลยได้เข้าไปช่วยเสียงอีสานในยุคที่ตอนนั้นมีข่าวว่าวงจะแย่แล้ว
ถ้าในในมุมคนส่วนใหญ่เขามองอย่างนั้นแต่ในมุมผมผมรู้สึกว่าเอ่อบารมีเสียงอีสานนะครับทำให้ผมมีวันนี้มากกว่าถ้าถ้าพูดกันจริงๆเนาะณวันนั้นเลยเนี่ยที่เข้าไปอ่ะเราก็ไม่รู้จักหมอลำแต่พอไปได้คุยกับแม่เราทำให้รู้ว่าอ๋อแม่ทำมาแล้วสี่สิบ สี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม
แล้วเป็นปีที่ตั้งวงอ่ะดันเป็นปีเดียวกับปีเกิดผมอีก
ผูกพันไปกี่ล้านคะตอนนั้น
<laughs> ครับถือว่า
ตามข่าวบอกประมาณสามสิบ
เออประมาณนั้นแหละครับประมาณนั้นแหละครับเพราะว่าหมอลำเนี่ยจริงๆแล้วว่าณตอนแรกเลยเรา รู้เนาะมันคือนวัตกรรมมนุษย์สองร้อยกว่าชีวิตที่อยู่ในวงกินทุกวันใช้ทุกวัน
อ่า อ่า เออชอบคำนี้นวัตกรรมมนุษย์คือคนต้องทำงานเนาะแปลว่ารักแรกจบไปสามสิบล้านกับหมอลำ
ใช่ ถูกครับ <laughs> ครับ
ก็มีความสุขหน้าหล่อเหมือนเดิม
ครับ
แล้วทำอะไรต่อ
ก็
สเต็ปที่สอง
step ที่สองคือพอทำแล้วเนี่ยกระแสมาก็ต้องเข้าใจว่าเสียงอีสานคือนกน้อยอุไรพรแม่เขาต้องต้องดูแลต่อเพื่อส่งให้ทายาทใช่แล้วเราออกมาเนี่ยมันดันมีกลุ่มกลุ่มทีมงานครับที่เขาชอบการบริหารแบบเราคือคำว่าแบบเราคืออะไรที่มันเป็นแบบเจนใหม่อ่ะเขาอยากเห็นอะไรที่มันใหม่ๆ
ก็รันต่อไป อ๋อ ก็เลย ลงใหม่อีกวงหนึ่ง
<laughs> ถูกครับชื่อ
กลายเป็นวงที่สองชื่อ
วงที่สองชื่ออีสานนครศิลป์ ครับ
อีสานนครศิลป์อ่านี่ชื่อใหม่ๆเลย
ใช่ครับคือ ชื่อใหม่เลยครับเพราะ
ก้อนที่สองเนี่ยจ่ายไปเท่าไหร่
ใช่ ผมโชคดีผมว่าผมเวลาผมจะเจออะไรปัญหาอะไรเนี่ยผมจะโชคดีมากมีเพื่อนชื่อโน้ตครับที่เป็นเจ้าของกรวินเนี่ยครับเขาก็เป็นคนสารคามแล้วก็ชอบหมอลำมากเขาก็อยากที่จะร่วมเจตนาลงไปกับเราก็เลยมาทำเนี่ยอีสานนครศิลป์ด้วยกันเขามีที่ที่จะทำให้สร้างบ้านของที่พัก
อ่า อ่า เอาทีมงาน
ใช่ครับทีมงานแล้วเขาก็ลงลงช่วยกันลงตรงนี้ผมก็ใช้โน้ตฮาวใช้ทุกอย่างกับของเก่าที่ผมมีมาไม่ว่าจะเป็นเวทีเครื่องเสียงอะไรพวกนี้ฮะกับขนนกชุดส่วนโน้ตเขาก็มาต่อยอดต่อในในในส่วนต่อมา
อืม แต่ว่าเฮียหน่อยน่าจะสนุกนะเพราะว่าธุรกิจดั้งเดิมก่อนที่เราจะมารู้จักคำว่าหมอลำเนี่ยเราทำเสื้อผ้าอยู่ประตูน้ำเพราะฉะนั้นชุดอลังการทั้งหมดน่าจะเป็นความสุขป่ะ
ครับ ใช่ครับใช่ ตื่นตาตื่น ตื่นตาตื่นใจมาก
น่าจะเป็นความสุขให้ขนนกไอ้เชื่อเลื่อมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ที่สุด ถูก ใช่ ใช่ครับ
ชอบเลยมีความสุข
ชอบชอบมากพี่บอยเพราะว่า ลึกๆจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบเพลงอันดับแรกเนาะสองชอบอะไรที่อยู่บนเวทีสามวัฒนธรรมผมชอบมากไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็ช่างผมชอบหมดชุดไทยแบบโบราณชุดจีนชุดญี่ปุ่นผมชอบหมด
อืม แต่สิ่งหนึ่งเท่าที่ฟังมาเฮียหน่อยของเราไม่ได้ร้องเพลงเก่งไม่ได้เป็นหมอลำ
ครับ อย่าเรียกว่าร้องเลยฮะเขาเรียกว่าท่อง <laughs> ไม่ไม่ได้เลยครับไม่มีไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยไม่มีเลย
ก็ แสดงว่าที่ลงทุนใจรักผูกพันมาตลอดห้าปีเนี่ยมันคือหัวใจของความรักจริงๆก่อนใครจะเชื่อว่าคนคนหนึ่งต้องมาเสียเงินสามสิบ
ครับ อืม
สี่สิบ ห้าสิบล้าน
ครับ
บางคนพูดกับบอยหน่อยหูยพี่บอย เฮียเขาวางเป็นร้อยล้านสำหรับการที่เขาจะทำให้หมอลำในเมืองไทยเนี่ยมันดังแต่บอกเฮ้ยนักธุรกิจคนหนึ่งทำไมมันยอมจ่ายเงินเป็นร้อยล้านโดยที่ตัวเองไม่ได้อะไร
ครับ ยอมรับตอนแรกก็มองในมุมนั้นเพราะเราเป็นนักธุรกิจเนาะหรือว่าเราทำธุรกิจอยู่แล้วเรารู้ว่ามันต้องอะไรหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยแต่พอนั่นแล้วอย่างที่บอกว่าหมอลำมันมันคือนวัตกรรมมนุษย์มันมันมันยากมากที่จะไปคิดแบบนั้นแต่สุดท้ายแล้วมันได้แทนเม็ดเงินคือความสุขถ้าถามว่าสิ่งที่ทำให้ผมยังทำแล้วก็ยังอยากทำอยู่เนี่ย จะเรียกว่าความรักหรือความชอบเป็นเป็นสารตั้งต้นมีความสุขมากพอเวลาแบบเวลาครูมาคุยกับเราเนาะหรือศิลปินทุกคนคุยกันแล้วแบบว่าเดี๋ยวโชว์มันจะเป็นอย่างนี้แล้วพอไปอยู่หน้าเวทีอ่ะแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่เรามีความสุขคือเขาได้งาน
แล้วนี่คือไม่ใช่นักลงทุนเหรอ
ก่อนเนาะ ใช่ไม่ใช่
เธอพูดเป็นแบบหล่ออ่ะเฮียเฮียดูหล่อ
มัน ททีแรกก็มานั่งวิเคราะห์อย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบเฮ้ยไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะแสดงว่าต้องมีเงินเยอะมากเลย
ครับ
ร้อยหนึ่งดูเป็นแบบ สบายๆอ่ะ
พอมันใช้หัวใจอะพี่บอยมันไม่มีอะไรมากน้อยหรอก
ห้าปีที่ผ่านมาเจออุปสรรคความท้าทายในแวดวงหมอลำยังไงบ้าง
โอ้
สิ่งที่เราคิดไม่ถึง
พี่บอยพี่บอยถามไม่ดีมากคือคือผมชอบคำหนึ่งเลยว่าชีวิตคือธรรมะมันคือธรรมะจริงพี่บอยคือทำไมต้องโยงเพราะว่าแต่ก่อนอยู่กรุงเทพเนาะบริหารกับคนมันก็คุยไม่กี่คนมันคุยรู้เรื่องอ่ะคุยเข้าใจหมดแต่พอไปอยู่วงหมอลำอ่ะมันร้อยพ่อพันแม่ครับ
เออ
ร้อยพ่อพันแม่เพราะนั้นเขาไม่ได้ใช้เหตุผลอย่างเดียวในการทำงานมันมีเรื่องอารมณ์
emotional เยอะ
emotional ล้วนๆเลยครับเพราะว่าต้องเข้าใจว่าศิลปินและแดนเซอร์ทั้งนั้นเลยที่อยู่กับเราดังนั้นมันเป็นการท้าทายมากตอนแรกคือแบบเหวี่ยงเหมือนกันนะอะไรก็ต้องทำสิก็เป้าหมายเป็นอย่างนี้คุยกันแล้วตึ๊ดๆแต่มันไม่แล้วต้องยังไงล่ะก็ต้องปรับเป็นใช้ soft skill คนนี้ต้องคุยยังไงคนนี้เขาคิดอะไร
โอ้
มันทำให้เรานิ่งลงเยอะมากเลยครับจากที่จากที่หงุดหงิดกับเรื่องไม่เป็นเรื่องกับเรื่องที่แบบไม่ได้ดังใจอะไรเงี้ย
อืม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 
ทำให้เราปรับและทำให้เราได้รู้จักคนที่เยอะขึ้นมากทำให้รู้ว่าที่เขาเป็นอ่ะมันไม่ได้มีอะไรผิดถูกแต่ว่ามันเป็นจากสิ่งที่เขาเจอมาหรือว่าเขาเป็นเพราะเขาเป็นอย่างนั้น
อืม แสดงว่าในวงเนี่ยมันก็มีฉันต้องเด่นฉันต้องดีฉันต้องดังชุดฉันต้องสวยกว่าคนนั้น
อืม โอ้โห จริงคือแบบแต่เราเข้าใจทุกคนนะเราคิดว่ามีแต่ในละครแต่ชีวิตจริงอ่ะมันอย่างนั้นเลยครับเราต้องเข้าใจเขาก่อนเอาวิญญาณไปแทนเขาเอาเอาความคิดไปแทนเขาว่าถ้าเกิดเราเป็นเขาเราจะรู้สึกยังไงมันก็ได้ความรู้สึกแบบนั้นแหละเราค่อยๆมานั่งคุยมากกว่า อืม
จากคนคนหนึ่งเป็นคนนอกวงการ
ครับ ครับ
เดินทางมาสู่เป็นคนในแวดวงหมอลำ
ครับ
ก้าวต่อไปของเฮียหน่อย
อืม
อยากทำอะไรกับหมอลำอ่ะ
เหมือนก่อนที่ผมจะไปอ่ะ message หรือหรือสิ่งที่เรารู้จักคำว่าอีสานผมฟังมาหลายคนมากเลยนะหรือแม้แต่เราเองก็รู้สึกเมื่อก่อนเนี้ยคือกลิ่นน่ะปลาร้าเนาะหมอลำก็เอาตรงๆเลยหมอลำคืองานวัดเสียงดังแล้วก็ตีกันถูกไหมฮะทีเนี้ยผมจะทำอะไร
อืมอืม เนี่ย
ผมว่ามันขาดการสื่อสารถ้าถามผม
มันก็ดังอยู่แล้วนะทุกวันนี้
ต้องส่งออกให้ได้ ส่งออกคำว่าส่งออกคือไม่ได้คนไม่ได้คนอีสานอย่างเดียวสิมันต้องคนต่างภาคต่างภาคก่อน
ส่งออกไปไหน
step แรก
แต่ว่าคนใต้เขาจะฟังหมอลำเหรอ
สัญญามันมีเพราะว่าแดนเซอร์ก็มีคนใต้หรือคนที่มาฟังหน้าเวทีคือผมสำรวจหมดมันมีทุกภาคจริงๆครับ
อ่า อ๋อ เรา research ด้วยเหรอ
ใช่ครับภาคเหนือภาคใต้นี่ภาคกลางนี่มาทุกภาค
แสดงว่าเฮียก็มองว่า
ครับ
อยากให้หมอลำมันไม่ใช่แค่อีสานเท่านั้นถูก
ครับ
นั่นคือ step หนึ่ง
step หนึ่ง
และ step ต่อไป
step สองอีสาน to the world
เป็นป๋าดันหมอลำทะลุโลกไปโลกเลยเหรอ
ใช่ต้องไปให้ได้ไปลองมาแล้วเหมือนกัน
ยังไง
คือผมอะได้มีโอกาสโชคดีมากเอ่อได้ได้ได้ไปลองที่ญี่ปุ่นโดยเอาน้องๆหมอลำไอดอลครับไปแสดงที่งานที่ญี่ปุ่นแล้วมันได้คำตอบเลยว่าถ้าเกิดจะ
เนอะ
พี อาร์ ต้องเข้าใจว่าคนอีสานเนี่ยอยู่ทุกมุมโลก และเขาอะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจริงเพราะเขาไปเขาไม่เคยลืมสิ่งที่เขามีก็คืออาหารการกินที่เป็นรสชาติของคนอีสานและฟังเพลงหมอลำเท่านั้น
อืมอืม อืม อืม ตอนนี้
ครับ
ดูแลสองวง
อีสานนครศิลป์แล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับที่ทำกับหนุ่มโจอีกวงหนึ่งครับคือมันต่างเนี่ยอย่างที่บอกว่าผมเป็นผู้สื่อสารผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าหมอลำมันมีหลายหลายมิติคำว่ารำรำคือลอลิงรำตัวนี้คือการพรรณนาโวหารเรื่องราวพื้นบ้านออกมา
ต่างกันยังไง อ่า เล่า
ใช่ครับหมอหมอคือผู้เชี่ยวชาญ
อ่า
ลำเนี่ยคือเล่าบทความเรื่องราวชีวิตผ่านช่วงทำนองดังนั้นหมอลำคือผู้เชี่ยวชาญที่จะเล่าประวัติหรือเล่าเรื่องต่างๆให้คนได้เข้าใจไปบนท่วงทำนองที่ไพเราะเพราะพริ้ง
โอ้ หนูเวลาเราพูดถึงหมอลำนี่แววตามีความสุขมาก
<laughs> พี่บอยต้องมัน
เธอ
มันมันทุกศาสตร์จริงนะเพราะว่าหมอลำจุดแข็งคือตรงนี้เลยครับช่วงทำนองของดนตรีเขามีลำเพลินมีลำกรมีทำนองขอนแก่นทำนองกาฬสินธุ์ทำนองอุบล
เออ โอ้โห
ลำพื้นลำซิ่งลำซิ่งอย่างที่บอกลำซิ่งคือขนาดที่มันแบบเล็กๆอ่าเล็กลงหน่อยแล้วก็ดนตรีไม่เยอะมากแต่พร้อมกับดนตรีสากลแล้วก็จังหวะที่มันสนุกสนุกคำว่าซิ่งคือสนุกนั่นแหละครับจะตีความง่ายๆเฮียหน่อย
โอ้โห เล็กลงมาหน่อย อืม หมอลำของ ของเฮียหน่อยคืออะไรอ่ะ
หมอลำหมู่ หมอลำหมู่ก็คือหมอลำทำนองขอนแก่นที่เป็นที่นิยมที่สุดในตอนนี้ก็คือขนาดเวทีที่มันใหญ่นั่นเองคือหมอลำหมู่ครับ
ค่ะ อ่า ตอนนี้ลงทุนหนักๆดูแลลงทุนนั่นเป็นในทุนสองวงได้คืนบ้างยังคะ
ครับ
ลงไปเท่าไหร่ได้คืนมาหรือยังคะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดเอาหล่อไม่ได้พูดเอาความเห็นใจเลยนะยังไม่มีอะไรคืนกลับมาเป็นตัวเงินแต่ที่ได้กลับมามันมหาศาลมากมันคือมันคือความสุขความสุขของผมส่วนหนึ่งแต่ที่มีความสุขที่สุดพี่บอย คนอีสานให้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 เกียรติผมมากอะ
เด็กๆเดินมาขอแบบอยากทำก็ให้เหรอ
ผมจะเป็นคนที่ไม่จัดคนไม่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 ตัดสินใครเห็นปุ๊บผมให้ก่อน ให้หมายถึงว่าให้ใจก่อนเลยถ้าเกิดเขาผมให้ไปร้อยเข้ามาเนี่ยผมก็ไปต่อเลยแต่ทีนี้มันก็มีอีกระหว่างทางอีกบางคนเขาก็ไม่ได้สู้ก็มีแต่คนที่สู้นี่ดันสุดตัวเลยฮะจะมีเห็นได้หลายคนที่ผมปั้นขึ้นมาหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นน้องฟอสน้องจุ้ยน้องนนท์อย่างเงี้ยฮะพอรายการหมอลำไอดอลก็มีน้องออฟอย่างเงี้ยน้องนนท์น้องอายน้องพิงค์น้องพาวอะไรพวกเนี้ยหรืออีกหลายคน
อืม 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 อ่า อ่า รายการนี้เป็นไงบ้าง
หูย ภูมิใจ ภูมิใจมากที่ที่มันทำให้คนคือพอเวลาผมไปต่างจังหวัดหรือเจอคนอีสานนะเขาเขาจะเข้ามาจับมือแล้วบอกโอ้ยขอบคุณนะเฮียที่มาช่วยทำให้อย่างมันมีความสุขมากครับพี่บอย
คือการ การทำเวทีประกวดหมอลำไอดอลเนี่ยบอยว่ามันก็
อืม ครับ
เป็นประตูแห่งโอกาสเนาะแล้วก็บางคนที่ไม่มีแม้กระทั่งความหวังในการที่จะเข้าไปสู่วงดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ประตูใช่ อืม ครับ
พอมีรายการนี้ขึ้นมาเออ
เขาก็มีพื้นที่ให้เขาได้แสดงตัวตนและก็แสดงศักยภาพเหมือนที่ออฟพูดเสมอเลยว่ามันไม่เคยมีเวทีที่เป็นหมอลำชัดแบบนี้
อืม อ่า
เพราะว่าพี่บอยเด็กวัยรุ่นอีสานนะหมอลำก็คือหมอลำจริงๆเลยนะเขาไม่ฟังอย่างอื่นเลย
แล้วจะมีซีซั่นต่อไปไหมคะ
มีสิครับมีต่อไปเพื่อมันได้เมล็ดพันธุ์ทางวัฒนธรรมจริงนะ
อืม
เวลาเราเห็นใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่ no name คำว่า no name คือไม่เป็นที่รู้จักไม่มีไม่มีไม่เคยมีใครรู้เลยว่าเสียงเขาดีแค่ไหนเขารำดีแค่ไหนแล้วพอเขามาอยู่กับเราหรือว่าอยู่ในรายการแล้วแล้วอยู่ในวงแล้วเขาเป็นที่รู้จักพี่บอยเหมือนเหมือนพ่อเห็นลูกก็มีความสุขจริงไหมเวลาลูก
อืม อืม
เวลาลูกประสบความสำเร็จ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ ผมว่าคนที่มีหัวใจเป็นพ่อเป็นแม่น่าจะเข้าใจเวลาลูกติดโรงเรียนดีๆหรือเป็นที่พูดถึงในวงในวงญาติในวงคนรู้จัก ผมว่าความรู้สึกนั้นแหละผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเราเกิดมามันก็ไม่มีอะไรติดมืออยู่แล้วพี่บอยมันไม่ต้องไปอะไรกับมันหรอกชีวิตถ้าตราบใดเรายังมีกินยังมีข้าวกินยังมีที่นอนแล้วเราก็มีความสุขกับการทำงานเท่านั้นแหละไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ
และนี่คือความสุขของคุณเรารู้
ใช่
ใช่ไหมเพราะคุณจะได้ใกล้ชิดกับตัวพ่อตัวแม่ระดับตำนานแบบนี้และคือความสุขของคุณทุกครั้งที่คุณมา
ถูก
สตูดิโอเวิร์กพอยต์มาถ่ายรายการหมอลำเนี่ย
ครับ
คุณก็จะ happy มากเวลาเจอพวกเขา
ที่สุดเพราะว่าพี่บอยอย่างนี้คือผมมีวันนี้ได้ก็เพราะบรมครูท่าน อุ้มหมอลำมาจนถึงวันนี้บางคนเจ็ดสิบปีบางคนหกสิบปีถูกสร้างมาเพราะฉะนั้นเวลาผมไหว้ผมไหว้จากความจากความรักจากความจากหัวใจไม่ได้ไหว้ตัวตนท่านอย่างเดียวไหว้สิ่งที่ท่านท่านทุกคนทำไว้
สร้างมา
คือการพัฒนาของของหมอลำของวงเราก็คือพัฒนาไปตามความนิยม พอเฮียหน่อยเข้ามากลายกระโดดขึ้นมาเลยทีนี้ จาก เอฟ ซี ที่แบบว่าเออเคยดูคิดว่าเออของของเราดีแล้วเลิศแล้ว แต่ความคิดเขามันล้ำกว่าไงแต่ด้วยความอ่า
ใช่
power การตลาดหรือการที่มองข้ามน้ำข้ามทะเลไป แกล้ำไปกว่าเรา พอมีคนมานำร่องมันเลยกลายว่าเออโอเค เราก็ยินดีแล้วก็ดีใจ
แต่ตอนนี้เขาเป็นคู่แข่งพ่อนะ
คือสงสารเขา
ครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าพ่อวงเดียวพ่อก็ปวดหัวจะแย่นี้ แกทั้งรายการทั้งหมอลำก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคนรกมีจริงแล้ว ได้ไปสัมผัสแล้ว
อยากเข้าอยากเข้ามานะ
จริง
อยากเข้ามาแล้วเป็นยังไง
ใช่ก็คือได้สัมผัสแล้วแต่ถ้าทำด้วยใจรักมันก็มีความสุขไปด้วย
เออ แต่ละคณะมันเยอะก็จริงแต่ไม่ได้เป็นคู่แข่งใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับถือว่าเป็นลูกเป็นลูกเป็นเต้าถือว่าเป็นคล้ายๆวงการเดียวกันหมอลำบ้านเราก็ศึกษามาทำเป็นเป็นส่วนใหญ่ทำงานเป็นแบบครอบครัวแต่ว่าเขามา นักธุรกิจวงการเปลี่ยนเลย
ดีหรือไม่ดี
ดีสิ
อ่า
ทำให้พวกเราตื่นตัวหมดเลย
คึกคักคึกคัก
อ่าคึกคักเลย
เป็นคนคิดเร็วทำเร็วต้องขอบคุณเฮียหน่อยครับสำหรับวงการหมอลำเพราะว่าคือตั้งแต่เฮียหน่อยเข้ามาก็รู้สึกว่าคึกคักเก่งครับเก่งรอบด้านยอมรับในฝีมือแล้วก็ไอเดียหมอลำนะครับได้เข้าสู่รายการทีวี
ต้องขอบคุณเฮียหน่อยอันนี้พูดเรื่องจริงเลยว่าถ้าไม่มีพี่หน่อยที่เขากล้าที่จะชูธงมาก่อนแล้วพวกเราต้องช่วยกันนำพาสิ่งเหล่านี้ครับเข้าสู่สายตาชาวโลกให้ได้เพราะว่าเรามีศิลปะที่มันสวยงามมากๆจริงๆแล้วอ่ะน้องๆในประเทศไทยเนี่ยที่เป็นหมอลำเก่งเยอะมากแต่ไม่มีโอกาสที่มีการแข่งขันเข้าสู่รายการใหญ่ฟรีทีวีแบบนี้นี่เป็นครั้งแรกงั้นแปลว่ามันเป็น
ใหญ่ๆแบบนี้เออ
พลังบางอย่างที่ทำให้บอกว่าไม่ว่าจะเจเนอเรชันไหนความสนุกสนานและงานศิลปะนี้สามารถเข้าได้กับทุกยุคแม้ว่าผมทำหน้าที่พิธีกรแต่ผมเห็นพวกเขาการเติบโตตั้งแต่รอบออดิชั่นจนถึงตอนนี้มันมันภูมิใจมากผมขนาดผมไม่ใช่ครอบครัวเขาผมยังภูมิใจเด็กรุ่นใหม่ครับจะยิ่งเก่งมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆหน้าที่ของพวกเราคือเราต้องช่วยกันส่งต่อช่วยกันสนับสนุนเขาไม่งั้นแล้วงานศิลปะหรือว่าผลงานเพลงที่ครูเพลงเขาเขียนไว้มันก็จะเป็นแค่กระดาษแผ่นหนึ่งที่ถูกเขียนไว้แล้วมันก็จะหายกันไปตามกาลเวลางั้นวันนี้ไม่มีพี่หน่อย ไม่มีรายการหมอลำไอดอลเลย
พอมีมีเฮียหน่อยแล้วก็มีรายการหมอลำไอดอลมันทำให้หมอลำแบบยกระดับขึ้นมาแล้วก็หลายๆคนรู้จักมากขึ้น
ต้องขอบคุณแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแทนน้องๆนะคะที่มีโอกาสดีๆแบบนี้
ใช่
อยากให้อยู่กับหมอลำเราต่อไปทำต่อไปสืบสานต่อไปนะคะพวกเราก็จะเป็น
อืม
support อีกแรงหนึ่งช่วยกัน
ใช่จริงๆต้องบอกว่าขอบคุณที่ที่พาหมอลำได้มีโอกาสออกสื่อมากยิ่งขึ้น
ถ้าบอกว่าภาคอีสานเนาะหรือวงการหมอลำน่ะไม่มีใครไม่รู้จักเฮียหน่อยตอนนี้เป็นคนสำคัญของวงการหมอลำก็ว่าได้ตอนนี้คือแกกว้างมากตอนนี้เพราะแกเอาหมอลำออกไปต่างประเทศบ้างออกเข้าสู่ทีวีบ้าง
อ่า อืม อืม
ล่าสุดก็เป็นรายการหมอลำแกจะเอาไปทะลุโลกทะลุจักรวาลตอนแรกเอกจะว่าเอ้าแกเป็นคนภาคกลางเนาะมาพูดมากับหมอลำทำไมเนี่ยคิดในใจแต่ว่าอ๋อพอพอเข้ามาแล้วโอเคแกแกมีความสนใจเกี่ยวกับหมอลำผมต้องขอบคุณไทยบริสารด้วยครับ
อ่า เออ
ถ้าย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อนกังวลว่าพอทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปคำว่าศิลปะพื้นถิ่นเนี่ยจะอยู่ได้ไหมแต่ปรากฏว่าการปรับตัวของหมอลำเนี่ยทำได้ดีมากก็เห็นอยู่ว่าไปรอด ในนามของวงหมอลำขนาดใหญ่มีนักธุรกิจเข้ามานะอย่างเช่นเฮียหน่อยพอเห็นผลงานแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีปกติหมอลำกับคนหนุ่มมันเหมือนมันเหมือนคนละทางกันนะครูชอบความคิดที่ที่ดูมันมันมันขนาดใหญ่
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เป็นเพียงว่ามาส่งเสริมหมอลำซึ่งมันเป็นเรื่องหลักอยู่แล้ว แต่ว่าเฮียหน่อยมองไปที่จะพาหมอลำไปสู่ความเป็นอินเตอร์บางครั้งอาจจะต้องใช้แรงมากขึ้นประสบการณ์มากขึ้นซึ่งผมมองว่าเฮียหน่อยเป็นอีกคนหนึ่งที่ลงตัวมากๆ
พี่น้องในแวดวงหมอลำตื่นเต้นไหมฮะ
ผมมองว่าเขาเฝ้ามองพอเห็นผลงานแล้วคือว่าน่าจะเริ่มตื่นเต้นกันแล้ว <laughs> ผมอยากให้หน่อยสู้ครับเพราะว่านี่คือฝันที่งดงามถ้าทำได้มันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อลูกหลาน
โอ้วันนี้พี่บอยอยู่กับบรรยากาศการถ่ายทำหมอลำไอดอลนะคะคุยกับหลายคนเนี่ยมันเป็นบทสรุปง่ายๆเลยก็ถือว่าเฮียหน่อยเป็นป๋าดันเวทีหมอลำทะลุโลกไปเลยค่ะ โอ้
ครับ
คุยกับคนในรายการหมอลำไอดอล
ครับ
ก็รักเฮียนะ
โอ้ยก็ถึงบอกไงผมว่าผมมีความสุขมากที่คนอีสานเปิดใจยอมรับผมเพราะว่าตอนแรกไปเนี่ยเจอคำสบประมาทอยู่
ทุกคนบอกเลยตั้งแต่เฮียหน่อยเข้ามาวงการหมอลำคึกคักดีใจแทนนะดีใจแทนเฮียหายเหนื่อยเนาะ
ครับ ใช่นี่แหละอย่างเมื่อกี้พี่บอยถามว่าทำทำไมนี่แหละผมว่าพี่บอยได้คำตอบ ถูกไหม นั้นอันนี้คือคนในวงการหมอลำนะยังไม่นับบุคลากรที่อยู่ในอีสาน
นี่คือจุดเริ่มต้นเนาะเพราะว่ารายได้ธุรกิจหมอลำมันก็จะนำพาไปสู่เงินทองหมุนเวียนในอีสาน
ครับ ครับ ที่บอก
การเรียนพ่อแม่เขาลูกหลานครอบครัว
ครับ โหคำนี้ดีมากพี่บอยคนที่อยู่ในวงการหมอลำหรือว่าน้องที่เป็นแดนเซอร์เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเป็น แอล จี บี ที คิว เกือบครึ่งดังนั้นถามว่าคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะก็มีแหละภูมิใจในบางคนหรือบางคนลึกๆก็มีบ้างถูกไหมแต่ว่าวงการหมอลำให้อะไรรู้ไหมฮะพอเขามีงานที่เป็นยั่งยืนมีรายได้ที่ยั่งยืนอย่างเงี้ยเขาเก็บเงินเก็บทองส่งให้พ่อแม่เขาเขาภูมิใจ
อืม อืม ก็คือสิ่งที่เฮียทำตอนนี้มันไม่ได้ทำแค่วงการหมอลำไงมันกระจายไปหมดเลย
ครับ ถูก
ก็ดีใจกับเฮียที่เฮียมีความสุขที่ได้ทำ
ใช่ ถูก
นี่มีอุดมการณ์เหมือนกันนะ
มีอุดมการณ์ครับนี่ล่าสุดก็คือเรื่องการศึกษาอีก
อ๋อ
นี่ผมร่วมกับมหาลัยที่จะให้น้องๆที่เรียนจบแค่มสามหรือไม่จบเนี่ยได้เรียนต่อออนไลน์
โอ้โหเลิศ
และกำลังอยู่ในแผนการที่ทำถ้าเกิดว่าซอฟต์พาวเวอร์พื้นฐานต้องดีก่อนเพราะนั้นการศึกษาหรือความเป็นอยู่ที่มันมั่นคงนี่แหละคือคุณภาพชีวิตที่ต้องได้มันไม่ต้องรอใครทำหรอกครับถ้าเรามีโอกาสทำเราทำด้วยตัวเองได้
ทุกท่านค่ะอยากให้กำลังใจเฮียหน่อยนะคะนี่คือแค่ก้าวแรกเท่าที่คุยมานี่คือ
ครับ ครับ
step แรกเท่านั้นยังมีอีกหลาย step ที่เฮียอยากจะทำแต่นี่ก้าวแรกก็เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่แล้วเพราะว่าทุกคนในแวดวงหมอลำเอ่ยปากเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าตั้งแต่เฮียมาอุตสาหกรรมหมอลำเปรี้ยงป้าง
อีกเยอะมาก เปลี่ยนเปรี้ยงป้างขึ้น
เปรี้ยงป้าง
หลายๆคนพูดแบบนั้นซึ่ง
อ่า
ผมก็ไม่กล้าพูดเองเพราะว่า
และเราจะให้กำลังใจเฮียหน่อยกับก้าวต่อๆไปนะคะวันนี้ขอบคุณเฮียมากค่ะ
<laughs> ครับ ขอบคุณครับพี่บอยครับ